สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เดี๋ยวเราจะเรียนกันเรื่องพหุนามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพหุนามคืออะไรเอ่ย สำหรับพหุนามนะคะคือนิพจน์ที่อยู่ในรูปของเอกนามหรือเขียนให้อยู่ในรูปการบวกของเอกนามตั้งแต่2เอกนามขึ้นไปลองดูตัวอย่างนะคะตัวอย่างข้อที่1ค่ะ6 คือเอกนามเพราะฉะนั้นเอกนามมันก็คือพหุนามนั่นเองนะคะ ข้อที่2ค่ะ 4x บวก3นะคะ 4x คือเอกนาม3คือเอกนาม ข้อนี้นะคะมันคือผลบวกของเอกนาม2เอกนามดังนั้น 4x บวก3มันคือพหุนามนะคะ ข้อที่3ค่ะ x กำลัง3ไม่ใช่ค่ะ x กำลัง2นะคะคือเอกนามเนาะ 5y คือเอกนามลบ4คือเอกนามเพราะฉะนั้น x กำลัง2บวก 5y บวกลบ4มันคือผลบวกของเอกนาม3ตัวเพราะฉะนั้น x กำลัง2บวก 5y บวกลบ4มันคือพหุนามนั่นเองนะคะ สำหรับข้อที่4เช่นเดียวกันค่ะ y กำลัง3คือเอกนามบวกกับ y กำลัง2ซึ่ง y กำลัง2คือเอกนามนะคะบวกด้วยลบ 2y ลบ 2y คือเอกนามบวก8 8คือเอกนามเพราะฉะนั้น ไอ้ข้อที่4เนี่ย y กำลัง3บวก y กำลัง2บวกลบ 2y บวก8คือพหุนามนั่นเองซึ่งเขียนอยู่ในรูปของการบวกเอกนามทั้ง4ตัว นี่นะคะ โอเคเนาะ ต่อไปนะคะ สำหรับพหุนามใดๆจะเรียกแต่ละเอกนามที่อยู่ในพหุนามนั้นว่าพจน์ของพหุนาม นักเรียนลองดูตัวอย่างข้อที่1 13x บวก4เพราะฉะนั้นมันจะประกอบด้วย2พจน์ด้วยกันนะคะพจน์แรกคือ 13x และพจน์ที่2คือ4นั่นเอง นี่นะคะมี2พจน์ก็คือพจน์ 13x และพจน์ที่มันเป็น4นั่นเองนะคะสำหรับข้อที่2นักเรียนลองดู ลองเดาสิคะว่ามีกี่พจน์เอ่ย สำหรับข้อที่2นะคะมีอยู่3พจน์ด้วยกันพจน์แรกคือ 3x กำลัง2นะคะ พจน์ที่2คือลบ 5x ค่ะ ถ้าข้างหน้ามีเครื่องหมายลบให้เอามาด้วยนะคะ และพจน์ที่3คือ9นั่นเอง นะคะ ต่อไปเนาะ ในกรณีที่พหุนามมีพจน์บางพจน์คล้ายกันจำพจน์ที่คล้ายกันได้ไหมคะพจน์ที่คล้ายกันจะประกอบไปด้วยตัวแปรตัวเดียวกันและมีเลขชี้กำลังของตัวแปรเหมือนกันนั่นเองนะคะ ลองดูในกรณีที่พหุนามมีพจน์บางพจน์ที่คล้ายกันสามารถรวมพจน์ที่คล้ายกันเข้าด้วยกันได้เลยนะคะหนูลองดูตัวอย่างที่1นะคะ 3x บวก 6x บวก 4 คำถามแรกที่ครูจะถามนะคะ ครูถามว่าโจทย์ข้อ1เนี้ย มีทั้งหมดกี่พจน์เอ่ย เพราะเราเพิ่งพูดไปเมื่อสักครู่นี้เอง มีทั้งหมด 3 พจน์นะคะ คือ 3x 1 พจน์และ 6x 1 พจน์และ 4 1 พจน์นะคะ ครูถามว่า ในข้อที่1เนี้ย มีพจน์ที่คล้ายกันคือพจน์ใดบ้าง ข้อที่1นะคะ มีพจน์ที่คล้ายกันคือมี 3x กับ 6x เพราะอะไรล่ะ เพราะว่า 3x มีตัวแปร x เหมือนกัน เลขชี้กำลังของ x คือ 1 ต่อไปค่ะ 6x มีตัวแปร x เหมือนกัน มีเลขชี้กำลังเป็น 1 เพราะฉะนั้นเราจะ บอกได้ว่า 3x และ 6x เป็นพจน์ที่คล้ายกันนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันมีพจน์ที่คล้ายกัน ก็สามารถรวมพจน์ที่คล้ายกันเข้าด้วยกันได้เลย ยังไง 3x บวก 6x มีค่าเท่าไหร่คะ 3x บวก 6x เมื่อครั้งที่แล้วเรียนไปแล้วเนาะ วิธีการก็คือนำสัมประสิทธิ์มาบวกกัน 3 บวก 6 ได้เท่ากับ 9 คูณด้วยตัวแปรก็คือ 9x นั่นเอง และส่วนพจน์ที่มันไม่คล้ายกันทำไงคะ เราก็เขียนในรูปผลบวกต่อไปได้เลย แค่นี้เองนะคะ เราจะจัดการพจน์ที่คล้ายกันนำมารวมกันให้เรียบร้อยนะคะ ลองดูข้อที่2ค่ะ ข้อที่2 x กำลัง3บวก 4x กำลัง2ลบ x กำลัง2บวก5ครูถามว่าข้อนี้มีทั้งหมดกี่พจน์เอ่ย นับเลยค่ะ 1 2 3 4 แน่นอนมีทั้งหมด 4 พจน์ ขั้นตอนต่อไปนักเรียนลองดูนะคะ มีพจน์ใดบ้างที่มันคล้ายกัน พจน์ที่คล้ายกันคือ มีตัวแปรเหมือนกัน และมีเลขชี้กำลังของตัวแปรเท่ากันนั่นเอง เพราะฉะนั้น x กำลัง3คล้ายกับพจน์ไหนไหมคะ ไม่คล้ายเลย ต่อไปค่ะ 4x กำลัง2มันคล้ายกับพจน์ ลบ x กำลัง2นั่นเอง เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะจัดการ ต่อไป 5 มีคล้ายกับพจน์ไหนไหมคะ ไม่มีเนาะ เพราะฉะนั้นมันคล้ายกันแค่2ตัวนี้ ดังนั้นตัวไหนที่ไม่คล้ายก็จัดการเขียนไปเลย นี่นะคะ ส่วนพจน์ที่คล้ายกันจัดการค่ะ 4x กำลัง3ลบ x กำลัง2เพราะฉะนั้นสัมประสิทธิ์นี่คือ4สัมประสิทธิ์นี่คือ1เพราะฉะนั้น4ลบ1มีค่าเท่ากับ3ใช่ไหมคะ ซึ่งเป็นบวก3ด้วย คูณกับตัวแปรก็คือ x ยกกำลัง2ต่อไปค่ะ5ใช่ไหมคะ ไม่คล้ายกับพจน์ไหน ก็เขียนเติมลงไปนะคะ โดยทั่วไปการเขียนพหุนามเนาะ เราจะเขียน เรียงจากพหุนาม ที่มีดีกรีมากที่สุดก่อน อย่างเช่น x กำลัง3นะคะ มีดีกรีเป็น3ส่วนนี้ค่ะ x กำลัง2มีดีกรีเป็น2ใช่ไหมคะ เราก็จะเรียงไป ส่วน5ตัวนี้มันก็เปรียบเสมือนว่ามันคูณกับตัวแปร x ยกกำลัง0นั่นเอง เวลาเขียนจะเรียงดีกรีนะคะ3 2 0นั่นเองนะคะ เหมือนข้อนี้เลยข้อนี้คือ x มีเลขชี้กำลังเป็น 1 ตัวนี้เหมือนกับคูณด้วย x ยกกำลัง0เพราะฉะนั้นเรียงจากมากไปหาน้อยก็คือ 1 แล้วก็ไป 0 นั่นเองนะคะ ลองดูข้อที่ 3 ค่ะสำหรับข้อที่ 3 เนาะลองดูสิคะว่ามีกี่พจน์เอ่ย 1 2 3 4 5 6 นั่นเองนะคะครูถามพจน์เพื่อให้นักเรียนเข้าใจคำว่าพจน์มากขึ้นว่ามันเป็นลักษณะแบบไหนนั่นเอง และคราวนี้นักเรียนลองสังเกตนะคะว่ามีพจน์ไหนที่คล้ายกันบ้างเอ่ย สำหรับพจน์ที่คล้ายกันเนาะครูจะเขียนให้ มองง่ายๆ ใช่ไหมคะคล้ายกันใช่ไหมคะเพราะว่าเป็น x กำลังสองนี่ก็คือ x กำลังสอง ต่อไปค่ะ y กำลังสอง y กำลังสองใช่ไหมคะเป็นพจน์ที่คล้ายกันต่อไปตัวนี้ค่ะมันเหมือนกับคูณด้วย x ยกกำลังศูนย์นี่ก็เหมือนกับคูณด้วย x ยกกำลังศูนย์เพราะฉะนั้นนี่คือพจน์ที่คล้ายกันเพราะฉะนั้นวิธีการ จัดการรวมพจน์ให้เรียบร้อยนะคะ คราวนี้นักเรียนลองดูนะคะ 2x กำลังสอง ดูเครื่องหมายด้านหน้านะคะดูเครื่องหมายด้านหน้าพจน์นะคะ 2x กำลังสองบวก 4x ยกกำลังสองมีค่าเป็น 6x ยกกำลังสองค่ะ ต่อไปค่ะ 3x ยกกำลังสองนะคะมันเป็นบวกนะ บวก 3x ยกกำลังสองนะคะลบ4ไม่ใช่ x สิเมื่อกี้ครูพูดผิด บวก 3y ยกกำลังสองลบ 4y ยกกำลังสองนะคะ พจน์คล้ายกันนะคะเพราะฉะนั้นบวก3ลบ4มีค่าเป็น ลบ1ใช่ไหมคะแต่ว่าลบ1เนี้ย ครูเขียนให้ดูก่อนก็ได้เขียนเป็นลบ1เนาะ คูณด้วยตัวแปรเลยก็คือ y ยกกำลังสองนะคะ ต่อไปค่ะ บวก5นี่นะบวก5ลบ8มีค่าเท่ากับ ลบ3นั่นเองใช่ไหมคะแต่ว่าโดยทั่วไป การคูณเนี่ยตัวแปรด้วย1ใช่ไหมคะเราจะไม่นิยมเขียนเลข1เพราะฉะนั้นมันสามารถเขียนใหม่ได้เป็น 6x ยกกำลังสองลบ y ยกกำลังสองลบ3นะคะและเมื่อกี้ครูบอกว่าเวลาเขียนเราจะเรียงตาม r ดีกรีใช่ไหมคะ 6x ยกกำลังสองดีกรีเป็น2ใช่ไหมคะ y ยกกำลังสองดีกรีเป็น2ใช่ไหมคะส่วนลบ3ตัวนี้ดีกรีเป็น0นั่นเอง2ตัวนี้ดีกรีเท่ากันนะคะดังนั้นหนูจะสามารถเขียนเป็นลบ y ยกกำลังสองก่อนก็ได้แล้วค่อยมาบวก 6x กำลังสองก็ได้แต่ณตอนนี้ถ้าเกิดเราเรียงตามภาษาอังกฤษมันจะเป็น x y z ดังนั้นเราจึงนิยมให้x มาก่อนแล้วก็ตามด้วย y แล้วกันนะคะแต่ถ้าหนูจะเขียน y ก่อนก็ไม่ผิดนะคะ ต่อไป เราจะเรียกพหุนามที่ไม่มีพจน์ที่คล้ายกันนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง จะเรียกพหุนามที่ไม่มีพจน์ที่คล้ายกันว่าพหุนามในรูปผลสำเร็จนะคะ จะเรียกดีกรีสูงสุดของพจน์ของพหุนามในรูปผลสำเร็จว่าดีกรีของพหุนามนะคะ ครูย้อนก่อนสำหรับดีกรีเอกนามคือผลบวกของเลขชี้กำลังของตัวแปรใช่ไหมคะ แต่ว่าคราวนี้ดีกรีของพหุนามนะคะ มันคือดีกรีสูงสุดของพจน์ของพหุนามในรูปผลสำเร็จนะคะ ลองมาดูว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงกันนะคะ ลองดูข้อที่ 1 มีพจน์ที่คล้ายกันไหมคะ x ยกกำลัง3ลบ 3x บวก4ไม่มีพจน์ที่คล้ายกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะเรียกว่า พหุนามนี้เป็นพหุนามในรูปผลสำเร็จนั่นเอง ต่อไปมาพิจารณาดีกรีของแต่ละพจน์กัน พจน์แรกคือ x กำลัง3 x กำลัง3นะคะ มีดีกรีเท่ากับ เป็นไงครับ พิจารณาเหมือนเอกนามเลย มีดีกรีเท่ากับ 3 นั่นเอง ต่อไปค่ะ ดีกรีของพจน์ลบ 3x นะคะ ดีกรีของพจน์ดีกรีของพจน์ลบ 3x มีค่าเท่ากับเลขชี้กำลังคือ 1 ก็คือมีดีกรีเป็น 1 นั่นเองนะคะ ต่อไปดีกรีของพจน์ 4 นะคะ ทบทวนสิคะ ว่าดีกรีมีค่าเท่าไหร่เอ่ย 0 ใช่ไหมคะ มันเหมือนกับ 4 คูณด้วย x ยกกำลัง 0 แต่ว่า x ยกกำลัง 0 มีค่าเท่ากับ 1 ใช่ไหมซึ่ง 1 คูณ 4 ก็มีค่าเท่ากับ 4 นั่นเอง ดังนั้นดีกรีของพจน์ 4 มีค่าเท่ากับ 0 เรามาสรุปกันว่า เอ๊ะ แล้วดีกรีของพหุนาม x ยกกำลัง3ลบ 3x บวก4คือเท่าไหร่ คำตอบคือพจน์ที่มันมีดีกรีมากที่สุดค่ะ และมีดีกรีมากที่สุดคือ 3 เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ 3 นั่นเอง เราจะสังเกตจากดีกรีสูงสุดของพจน์ พจน์ที่มีดีกรีสูงสุดก็คือพจน์ x กำลัง3ใช่ไหมคะ ซึ่งมีดีกรีเท่ากับ 3 ดังนั้นดีกรีของพหุนามตัวนี้คำตอบก็คือ 3 นั่นเอง ลองดูตัวอย่างข้อต่อไปเนาะสำหรับข้อที่ 2 นะคะ ลบ x บวก 6xy ลบ 2yz จะสังเกตว่าทั้ง 3 พจน์นี้ ไม่มีพจน์ที่คล้ายกันเลย เพราะฉะนั้นพหุนามตัวนี้เป็นพหุนามในรูปผลสำเร็จ เรามาพิจารณาทีละพจน์กันค่ะ ลบ x ลบ x มีดีกรีเลขชี้กำลังค่ะ คือเท่าไหร่คะ 1 ดีกรีของพจน์ 6xy ดีกรีของพจน์ 6xy เพราะฉะนั้นเราจะนำเลขชี้กำลังนะคะของ x และ y มาบวกกัน เพราะฉะนั้นเลขชี้กำลังของ x มีค่าเป็น 1 เลขชี้กำลังของ y มีค่าเป็น 1 1บวก1มีค่าเป็น 2 เพราะฉะนั้นดีกรีของพจน์ 6xy มีค่าเท่ากับ 2 นะคะ ต่อไปค่ะ ดีกรีของพจน์ลบ 2yz นะคะ y มีเลขชี้กำลังเป็น 1 ใช่ไหมคะ แต่เราไม่นิยมเขียนแค่นั้นเอง z มีเลขชี้กำลังคือ 1 เพราะฉะนั้น1บวก1มีค่าเป็น 2 สรุปได้ว่าดีกรีของพจน์ลบ 2yz มีค่าเท่ากับ 2 นั่นเอง คราวนี้เรามาดูค่ะดีกรีสูงสุดของพจน์ ดีกรีสูงสุดของพจน์มันจะมีแค่ 2 พจน์นี้ใช่ไหมคะ ซึ่งมีดีกรีเท่ากับ 2 เท่ากัน ดังนั้นเราก็ตอบได้ว่าดีกรีของพหุนามลบ x บวก 6xy ลบ 2yz ก็คือ 2 นั่นเองจะตอบเฉพาะดีกรีที่สูงที่สุดใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นเอกนามเราจะนำผลบวกมาบวกกันเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นพหุนามเราจะพิจารณาแค่เป็นพจน์เท่านั้น และต้องเป็นพจน์ที่สูงสุดด้วยนะคะ เป็นพจน์ที่มีดีกรีสูงสุดค่ะ ต่อไปนะคะสำหรับข้อที่ 3 กรณีของ0บ้าง 0 เป็นพหุนามในรูปผลสำเร็จที่เป็นเอกนามนะคะ และไม่กล่าวถึงดีกรีของเอกนาม0ดังนั้นเราก็จะไม่กล่าวถึงดีกรีของพหุนาม0เช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปค่ะ ที่เราพูดถึงกันเมื่อตะกี้เนาะก็คือเป็นพหุนามในรูปผลสำเร็จใช่ไหมคะแล้วก็ดีกรีของพหุนามพหุนามในรูปผลสำเร็จก็คือมันจะไม่มีพจน์ที่คล้ายกันใช่ไหมคะและดีกรีของพหุนามนะคะมันคือดีกรีสูงสุดของพจน์ของพหุนามในรูปผลสำเร็จ เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกเราจะต้อง จัดการพหุนามให้อยู่ในรูปผลสำเร็จก่อนเรามาเช็คว่า มันมีพจน์ที่คล้ายกันไหมนะคะข้อที่1ลบ 5x บวก20ลบ 3x บวก8เราลองดูค่ะว่าพจน์ไหนที่มันคล้ายกันบ้าง จะสังเกตว่าลบ 5x กับบวก 3x ใช่ไหมคะเพราะนี่คือ x กำลัง1นี่คือ x กำลัง1นี่คือพจน์ที่คล้ายกันนะคะครูขอโยงเส้นให้มองง่ายขึ้นแล้วก็บวก20กับลบ8คือพจน์ที่คล้ายกันเพราะฉะนั้นเราจะจัดการ2คู่นี้ให้เรียบร้อยนะคะลบ 5x บวก 3x มีค่าเท่ากับลบ 5x บวก 3x มีค่าเท่ากับสัมประสิทธิ์จัดการกันเลยค่ะลบ5กับบวก3มีค่าเป็นลบ2และตามด้วยตัวแปรนะคะเพราะฉะนั้นลบ 5x บวก 3x มีค่าเท่ากับลบ 2x ต่อไปค่ะบวก20กับลบ8บวก20กับลบ8คำตอบคือ บวก12เสร็จแล้ว1ข้อค่ะนี่คือการที่เราทำให้อยู่ในรูปของพหุนามในรูปผลสำเร็จนะคะคราวนี้ เรามาตอบค่ะว่าพหุนามในรูปผลสำเร็จคือลบ 2x บวก12ต่อไปค่ะเรามาดูดีกรีของพหุนามลบ 2x มีดีกรีลบ 2x มีดีกรีคือ1ใช่ไหมคะก็คือดูที่เลขชี้กำลัง12มีดีกรีเท่ากับ0เพราะฉะนั้นดีกรีของพหุนามเท่ากับ1นั่นเอง เราดูที่เลขชี้กำลังของแต่ละพจน์นะคะ พิจารณาเหมือนเอกนามว่านี่คือมีดีกรีเท่าไหร่นี่คือมีดีกรีเท่าไหร่ถ้าเกิดหนูยัง งงสงสัยหนูสามารถเปิดย้อนแบบฝึกหัดที่หนูทำไปได้นะคะ ต่อไปค่ะข้อที่2สำหรับข้อที่2นะคะ 7x กำลัง2บวก 9x ลบ 5x กำลัง2ลบ 2x บวก 6ให้นักเรียนพิจารณาว่ามันมีพจน์ไหนที่คล้ายกันบ้าง ลองดูตัวแรก x กำลัง2มันก็จะคล้ายกับพจน์นี้ใช่ไหมคะ x กำลัง2เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจัดการให้มันจัดการมาให้เรียบร้อยต่อไปค่ะ 9x นี่คือ x กำลัง1เนาะกับลบ 2x นี่ก็คือ x กำลัง1เพราะฉะนั้นพจน์นี้มันคล้ายกันเหลือ6ไม่คล้ายกับพจน์ไหนก็ปล่อยทิ้งไว้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเรามาจัดการกันค่ะ 7x กำลัง2นะคะมันคือบวก 7x กำลัง2ลบ 5x กำลัง2บวก7ลบ5มีค่าเท่ากับบวก7ลบ5มีค่าเท่ากับ บวก2ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเป็นตัวแรกเราจะไม่ใส่เครื่องหมายบวกเราจะใส่เป็น2ไปเลยแต่ให้เข้าใจว่ามันคือค่าบวก2นั่นเองนะคะ ตามด้วยตัวแปรจะกลายเป็น 2x ยกกำลัง2ตัวต่อไปค่ะ บวก 9x ลบ 2x บวก 9x ลบ 2x คำตอบคือ บวก 7x นั่นเองต่อไปค่ะ6ไม่ได้ดำเนินการกระทำกับใครเพราะฉะนั้นใส่เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นสังเกตมันไม่มีพจน์ที่คล้ายกันแล้วใช่ไหมคะดังนั้น พหุนามในรูปผลสำเร็จคือ 2x ยกกำลัง2บวก 7x บวก 6นักเรียนคะเวลาทำหนูไม่ต้องเว้นที่ไว้ขนาดนี้นะคะครูเว้นไว้สำหรับเพื่อดำเนินการคิดเท่านั้นเองแต่ว่าเวลาคิดมันคิดแค่นิดเดียวครูเว้นเยอะเกินไปนะคะ คราวนี้เรามาสรุปว่าดีกรีของพหุนามเท่ากับอะไรเอ่ย เราดูในลักษณะของเอกนามนะนี่ มีดีกรีเป็น2พจน์นี้มีดีกรีเป็น1พจน์นี้มีดีกรีเป็น0มันเหมือนกับ6คูณ ตรงนี้นะครูเขียนมันเหมือนกับ6คูณ x ยกกำลัง0นะตัวนี้แต่ x ยกกำลัง0มีค่าเป็น1 6คูณ1ก็มีค่าเป็น6นะคะ เผื่อบางคนยังงงสงสัยอยู่ลืมเรื่องเอกนามที่เราเคยเรียนไป 2x ยกกำลัง2มีดีกรีเป็น2 7x มีดีกรีเป็น1 6มีดีกรีเป็น0เพราะฉะนั้นดีกรีมากที่สุดคือ2ใช่ไหมคะ ตอบได้ว่าและดีกรีของพหุนามเท่ากับ2เราตอบตัวที่มากที่สุดนะคะ2ตัวนี้นะคะไม่เกี่ยวกับตัวนี้นะ ต่อไปค่ะ ลองดูข้อที่ 3 นะคะสำหรับข้อที่ 3 เนาะ 4xy ลบ 8xy ลบ 10x ลบ y เพราะฉะนั้นเรามาสังเกตกันว่ามีพจน์ไหนบ้างที่มันคล้ายกันนะคะ พจน์ที่มันคล้ายกันก็จะปรากฏว่ามันจะมี 4xy กับลบ 8xy พจน์นี้ก็ไม่คล้ายกับพจน์ไหนเลย ส่วน y ตัวนี้ก็ไม่คล้ายกับพจน์ไหน เพราะฉะนั้นปล่อยไว้เขียนไว้เหมือนเดิมนะคะ เรามาจัดการกันค่ะ ตัวที่มันมีพจน์ที่คล้ายกันนะคะ 4xy ลบ 8xy เพราะฉะนั้นนำสัมประสิทธิ์มาจัดการกันค่ะ 4 ลบ 8 มีค่าเท่ากับลบ 4 เนาะ จากนั้นก็คูณด้วยตัวแปรเหมือนเดิมนะคะ ต่อไป 2 ตัวนี้ไม่ได้คล้ายกับพจน์ไหนใช่ไหมคะ ก็เขียนไปเลยลบ 10x ลบ y และสังเกตคำตอบมีพจน์ที่มันคล้ายกันอีกไหม ถ้าไม่มี เพราะฉะนั้นจะเป็นพหุนามที่อยู่ในรูปผลสำเร็จแล้ว ซึ่งพหุนามที่อยู่ในรูปผลสำเร็จของเราก็คือลบ 4xy ลบ 10x ลบ y นั่นเอง คราวนี้เรามาดูดีกรีของพหุนาม พิจารณาเป็นเอกนามก่อน พจน์นี้นะคะ มีดีกรีก็คือนำผลบวกของเลขชี้กำลังมาบวกกันเลย x เลขชี้กำลังคือ1เนาะ y เลขชี้กำลังคือ1เพราะฉะนั้นบวกกันได้2พจน์เนี้ยสรุปได้ว่ามีดีกรีเป็น2พจน์นี้ค่ะ มีดีกรีเป็นเท่าไหร่คะ เป็น1เพราะเลขชี้กำลังของ x คือ1ใช่ไหมคะ นี่มีดีกรีเป็น2นี่คือมีดีกรีเป็น1เพราะฉะนั้น y ก็มีดีกรีเท่ากับ1ใช่ไหมคะ เลขชี้กำลัง เพราะฉะนั้นนี่คือดีกรีเป็น2นี่คือดีกรีเป็น1นี่คือดีกรีเป็น1เวลาเราตอบดีกรีของพหุนามให้เลือกตอบตัวที่มันมีดีกรีมากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ลบ 4xy ลบ 10x ลบ y มีดีกรีเท่ากับ2นั่นเอง โอเคไหมคะครูยกตัวอย่างให้ดู3ข้อน่าจะบอกเข้าใจเนาะวันนี้เดี๋ยวลองเอาแบบฝึกทักษะไปดูสัก5ข้อนะคะสำหรับแบบฝึกทักษะเขาบอกว่าจงเขียนพหุนามในแต่ละข้อต่อไปนี้ให้เป็นพหุนามในรูปผลสำเร็จ การเขียนพหุนามในรูปผลสำเร็จก็คือพหุนามนั้นจะไม่มีพจน์ที่คล้ายกันแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดหนูเจอโจทย์แต่ละข้อมีพจน์ที่คล้ายกัน หนูก็จัดการบวกลบให้เรียบร้อยนะคะ พอจัดการบวกกันให้บวกลบให้เรียบร้อยแล้ว หนูก็มาบอกว่าดีกรีของพหุนามที่ได้นั้นมีค่าเป็นเท่าไหร่นั่นเองนะคะ ก็เหมือนกับตัวอย่าง3ข้อที่ครูยกให้ดูเมื่อกี้นะคะ ถ้าหนูสงสัยงงตรงไหนสามารถไลน์มาถามได้เลยนะคะ มีโจทย์5ข้อนะคะ